สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าว วันนี้อยู่กับเจน่าเจน่าเลนพาเมลี่นะคะ เริ่มต้นกันที่เรื่องแรกค่ะ เจน่าจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูการปลูกกล้วยไม้สกุลม็อกคาร่า ที่สามารถช่วยแก้ปัญหาหนี้สินหลักล้านจากการทำอาชีพเดิมของเจ้าของสวนได้อย่างน่าภาคภูมิใจมากๆค่ะสวนแห่งนี้นะคะเขาส่งกล้วยไม้ขายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศ อย่างอเมริกาแล้วก็ยุโรปด้วยค่ะ เทคนิคการเลี้ยงกล้วยไม้ทำเงินแบบนี้นะคะ จะมีความยากง่ายขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ปุ่มนี้นะครับวาล์วที่2นะครับกดไปปุ่มนี้ครับ จะขึ้นนะครับ
กดแล้วน้ำก็จะไหล
นะครับน้ำก็จะมาแล้วครับ
การรดน้ำกล้วยไม้แบบระบบอัจฉริยะผ่านมือถือ ช่วยให้พี่บุญเรือน ระหงษ์ประธานกลุ่มแปลงใหญ่กล้วยไม้หนองนกไข่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร สะดวกสบายมากขึ้นไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถสั่งการผ่านมือถือได้ โดยได้รับการสนับสนุนจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย พี่บุญเรือนบอกว่ากล้วยไม้ชอบอากาศร้อนชื้นจะคลุมด้วยสแลนให้แสง50%การปลูกกล้วยไม้มอคคาร่าไม่ต้องใช้ดินปลูกเลยค่ะ เนื่องจากเป็นไม้รากอากาศ ปลูกวางบนสแลนขึงเชือก ให้น้ำเช้าเย็นปุ๋ยผสมน้ำสัปดาห์ละครั้ง ใช้เวลาปลูก 2-3 ปีก็ให้ดอกแล้วค่ะ จากนั้นก็จะให้ดอกไปต่อเนื่อง
กล้วยไม้มอคคาร่าเนี่ยเป็นไม้รากอากาศครับเขาอยู่กับอากาศอยู่กับความชื้นได้รับน้ำบ้างอะไรบ้างเขาก็เติบโตแข็งแรงได้ครับผม
ก็คือใช้ตัวรากตัวนี้ในการดูดน้ำ
ใช่ครับเนี่ยครับ อย่างเราที่เห็นนี่นะครับเขาเป็นรากอากาศนะครับเขาจะแตกรากออกมารากอ่อนรากฝอยเพื่อรับความชื้นรับน้ำจากที่เราลดไปนะครับแล้วก็ดูดสารอาหารเข้าทางรากนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปใช้ดินใช้กาบมะพร้าวเราก็ไม่ต้องใช้คือเราประหยัดตรงนี้นะครับครับ
กล้วยไม้ที่ปลูกมีหลากหลายสายพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นสกุลมอคคาร่ามีประมาณ 7-8 สายพันธุ์ค่ะ
คือกล้วยไม้พันธุ์แรกตัวแรกที่ทำให้ผม หลุดหนี้หลุดสินนะครับคือมอกเหลืองจิติเนี่ยนะครับ คือตอนแรกเราก็ไม่มีเงินทุนที่จะไปซื้อสายพันธุ์หรอกนะครับแต่เผอิญมีญาติ ที่เขาปั่นเนื้อเยื่อพอเนื้อเยื่อไว้นะครับแล้วเขาเกิดว่าเขาปลูกไม่หมด เขาเลยให้โอกาสเราได้มาปลูกก่อนโดยที่ยังไม่ต้องจ่ายสตางค์นะครับเราก็เอาตรงนั้นมาเพาะตั้งแต่ต้นเล็กๆในขณะที่เรายังปลูกไม่ไหวอยู่แต่เดิมนะครับ เพื่อเมื่อต้นดินโตได้ระยะเราก็ขึ้นแปลงครับทำให้เรา save เรื่องต้นทุนไปได้เยอะเลยนี้มอคคาร่าพันธุ์หมูแดงนะครับพันธุ์นี้นะครับชนิดนี้เป็นที่ต้องการอย่างมากในแถวยุโรปอเมริกาเลยนะครับให้ราคาต่อช่อสูงมากนะครับซึ่งลำช่อ กลีบดอกหนานะครับสีสันสวยสดงดงามครับแล้วก็อายุการปักใจกันก็นานนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ทำราคาให้เราเหมือนกันนะครับกล้วยไม้ที่เห็นนี้นะครับก็คือพันธุ์คาลิปโซครับซึ่งเป็นพันธุ์ไม้ดั้งเดิมนะครับซึ่งสร้างรายได้ได้มากเลยนะครับในสมัยก่อนที่เราจะเล่นสีตัวอื่นมากมายหลายชนิดนะครับเพราะเป็นไม้ที่สีสันสวยสดงดงามครับเวลาเราต้องการประดับสถานที่หรือตกแต่งอย่างงานแต่งงานมงคลงานอะไรต่ออะไรเนี่ยเอาไม้สีนี้ไปจัดจะสวยฮะสีมันจะสวยครับ
กล้วยไม้จะส่งขายทั้งในและต่างประเทศค่ะ ส่งออกไปทางยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นโดยมีบริษัทเอกชนมารับซื้อค่ะ
ภาวะกล้วยไม้ตอนนี้นะครับ ก็เกิดประสบปัญหาให้กับสมาชิกชาวสวนกล้วยไม้นะครับ สภาเกษตรเราก็ มาสนใจนะครับเพื่อดูแลอยู่นะครับ ก็ช่วงนี้ก็พยายามติดต่อประสานงานหน่วยงานต่างๆ จากภาครัฐนะฮะว่าช่วงนี้ถ้าส่วนงานไหนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภาครัฐมีการจัดงาน ก็อยากให้ช่วยสนับสนุนกล้วยไม้นะครับ ของชาวสวนเกษตรกรในจังหวัดสมุทรสาครครับ
กว่าจะประสบความสำเร็จจากการทำอาชีพกล้วยไม้ พี่บุญเรือนก็ฝ่าฟันอุปสรรค ลองผิดลองถูกปลูกกล้วยไม้มาตั้งแต่อายุ 10 ขวบค่ะ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศาสตราจารย์ระพีสาคลิก บิดาแห่งกล้วยไม้ไทย โดยได้ปรับพื้นที่สวนองุ่นของครอบครัว5ล่อง มาทดลองปลูกกล้วยไม้ จนปัจจุบันมีพื้นที่ปลูกทั้งหมด 14 ไร่ค่ะ
ผมตื้นตันที่ได้มาทำอาชีพนี้เพราะก่อนหน้านี้ผมทำอาชีพอื่นตั้งแต่รุ่นพ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินเยอะมากเป็นเงินล้านกว่าบาท ซึ่งยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่มหนี้เพิ่มสินจนมาเข้าสู่อาชีพกล้วยไม้เพราะพ่อระพีสาคลิกท่านได้ให้กำลังใจประทานกำลังใจให้กับผมผมได้ต่อสู้บากบั่นมาด้วยลำมือด้วยลำแข้งของผมเองนะครับจนใช้หนี้ใช้สินตรงนั้นหลุดมาก็เพราะอาชีพกล้วยไม้
ก็ต้องถือว่าเป็นพืชที่ในช่วงแรกอาจจะต้องลงทุนกันสักหน่อยนะคะ แต่ว่าทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสามารถที่จะได้ผลผลิตออกมาอย่างต่อเนื่องจนสามารถส่งขายได้ค่ะ แถมยังลดต้นทุนในเรื่องดินด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นพืชที่ไม่ต้องใช้ดินเลยค่ะ คุณผู้ชมคะนอกจากนี้นะคะ ส่วนที่นี่ค่ะทุกๆวันอาทิตย์นะคะ ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเยี่ยมชมได้อีกด้วยนะคะ อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนรักดอกไม้สวยๆงามๆต้องบอกเลยว่าต้องห้ามพลาดค่ะ ข่าวต่อไปค่ะคุณผู้ชมก็ต้องห้ามพลาดเช่นกันนะคะ เป็นเรื่องราวของสาวแกร่งอย่างคุณต๊อบวัย 31 ปีค่ะ คุณต๊อบนะคะเป็นเจ้าของฟาร์มโคนม ที่เริ่มต้นทำธุรกิจนะคะ ด้วยการที่ไม่มีความรู้เรื่องอะไรเลยนะคะ เกี่ยวกับการทำฟาร์มค่ะ แต่ทำไปทำมาจนประสบความสำเร็จนะคะ โดยที่คุณต๊อบค่ะได้รับการ support จากคนในครอบครัวอันเป็นที่รักนะคะ เรื่องราวของคุณต๊อบจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้เราพาไปเปิดบ้านเติมพลังใจกับครอบครัวของคุณต๊อบรสิตาจรดล เจ้าของฟาร์มโคนม และทายาทโรงงานเส้นหมี่โคราชในจังหวัดชัยภูมิ
เราไม่ได้คิดไม่เคยฝันว่าเราจะได้มาเลี้ยง ตอนแรกอ่ะพ่อเสนออย่างนี้เลยดีกว่าทำหอพักไหมอะไรอย่างเงี้ยเลือกหอ เลือกหอเพราะว่ามองว่ามันสบายกว่าไปไปมามาพ่อก็แบบว่างั้นระหว่างที่รอดำเนินการเรื่องหออ่ะลองมาอบรมดูก่อนไหมอบรมเกี่ยวกับพวกเรื่องเลี้ยงวัวอะไรพวกนี้ค่ะ เช็ดแล้วเหรออ่ะงั้นเข้าเลยนะรีดนมค่ะลูก สุดท้ายอ่ะเลือกอาชีพนี้เพราะว่ามันตอบโจทย์หลายๆอย่างได้อยู่บ้านได้อยู่ใกล้พ่อใกล้แม่ด้วยเข้ากับความต้องการของทุกคนเราก็เลยโอเคงั้นก็เลือกอาชีพนี้แหละใช่ใจเขาอยากให้เราอยู่ใกล้เขาไงเราก็รู้อ่านกันออก <laughs> ซึ่งเราก็ไม่ได้ขัดอะไรนะเราทำได้ทุกอย่างแหละเรามองอย่างนั้นพอเรามาอยู่ตรงนี้เราก็ happy อ่ะ เหรอ คิดถึง คิดถึง พอเราตัดสินใจเราบอกพ่อ ว่าโอเคพ่อทำ อาชีพนี้แหละทำเลยพ่อก็เริ่มให้ออกแบบโรงเรือน เนี่ยโรงเรือนตัวหลังเนี้ยค่ะไปศึกษาไปเขียนแบบโรงเรือนวาดปุ๊บเอามาให้พ่อดูพ่อบอกแก้ใหม่แก้ไปแก้มาเนี่ยหมดกระดาษไปเป็นริมอ่ะกว่าจะได้ลงนี้มาค่ะเราไม่เคยได้ฟีลลิ่งทำงานกับพ่อมากขนาดนี้เลยนะนั่นเป็นครั้งแรกที่แบบว่าพ่อได้มาสอนงานเราก็สนุกสนุกดีมองว่าสนุก <laughs> มองว่าท้าทายฟาร์มนี้เสร็จปุ๊บก็เอาวัวมาลงมันก็ไม่เหมือนอย่างที่เราคิด5วันแรกเราทำวัวตายไป1ตัว ตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่า เฮ้ยเนี่ยคืออาการของวัวป่วยนะกว่าจะรู้ตัวว่าวัวป่วยเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้เวลาไปถึง3วันซึ่งมันก็ไม่ทันแล้วอัตราการตายมันก็สูงมาก ลุ่มๆดอนๆมาเรื่อยๆโดนหลอกตั้งแต่ไปซื้อวัวที่แบบว่าเราอยากได้วัวรีดมาเลย ก็ดันไปได้วัวปลดระวาง <laughs> โดนหลอกขาย <laughs> พ่อก็รู้แหละว่าแบบเราเจอปัญหาครั้งแรกก็คือปัญหาใหญ่เลย พ่อก็มาคอยบอกว่าไม่เป็นไรเอาใหม่เราพลาดครั้งนี้เราศึกษาเรารีบศึกษาเลยนะว่าโรคนี้มันคือโรคอะไรสุดท้ายก็คือ เราควบคุมโรคนี้ได้วัวก็กลับมาเริ่มมีสุขภาพแข็งแรงเริ่มอะไรดีขึ้นมันก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะก็ต้องถือว่าคุณต๊อบนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของ learning from experience หรือว่าเรียนรู้จากประสบการณ์จริง ๆ ค่ะ เจน่าอยากจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะลองทำอะไรบางอย่างก็ให้ลงมือปฏิบัติเลยค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่มีความรู้หรือว่าประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆนะคะ แต่ก็อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือกำลังใจจากคนในครอบครัวนะคะ ที่จะช่วยให้เราทุกคนนะคะ ฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปได้ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามรับชมรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้งนะคะ ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ สามารถรับชมรายการของเราผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะ www.altv.tv และ facebook.com/altv4 youtube.com/altv4 สามารถส่งความคิดเห็นและคำแนะนำมาได้ค่ะที่อีเมล haveanewsday@altv.tv แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ Line @ALTV4 ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย